ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นายฟาเดส ดอเลาะ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านปะกะฮารัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ในสถานการณ์ปัจจุบัน มีความเป็นไปได้สูงที่สถานการณ์โรคระบาดจะยืดเยื้อไปอีกนาน การศึกษาที่เดิมมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้เรียน กรอบแนวคิด วิถีชีวิต และรูปแบบการสอนของครูย่อมเปลี่ยนไป สถานการณ์เช่นนี้ กลไกการศึกษาทั้งหมดจะต้องเป็นลักษณะของการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นความปลอดภัยของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนการสอนใน ห้า รูปแบบ คือ On-site On-air Online On-demand และ On-hand จากนโยบายดังกล่าวจึงเกิดแนวคิดการสร้างนวัตกรรม เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา คือนวัตกรรมการเรียนการสอนด้วยห้องเรียน สาม On บูรณาการโดยใช้สื่อแบบผสมผสาน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยการใช้วิธีการคิดเชิงระบบ ในการคิดค้นพัฒนาการเรียนการสอน ที่สามารถพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน และการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนให้มีคุณภาพ โดยมีกระบวนการสร้างนวัตกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มาใช้ในการพัฒนาเทคนิคนวัตกรรม ให้ผู้เรียนมีบทบาทในการเรียนรู้ เป็นฝ่ายลงมือปฏิบัติ Active Learning ผ่านแอปพลิเคชัน InShot CapCut เพื่อใช้ในการสร้างสื่อวิดีโอ สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเว็บไซต์ AnyFlip ออกแบบเกมการศึกษาบนเว็บไซต์ Wordwall และสร้างแบบทดสอบด้วย Google Form โดยการนำสื่อและรูปแบบการถ่ายทอดความรู้ ไปสู่ผู้เรียนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยมีกลุ่มไลน์ห้องเรียนเป็นช่องทางในการสื่อสาร และดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่านไลน์และ Google Meet จากการใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนด้วยห้องเรียน สาม On บูรณาการโดยใช้สื่อการเรียนรู้แบบผสมผสาน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผลปรากฏว่า นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนเป็นอย่างดี เกิดการเรียนรู้ และได้รับประสบการณ์ตรงจากสื่อต่างๆที่ครูใช้ มีการส่งงานมากยิ่งขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้บนพื้นฐานของความแตกต่างของนักเรียน เช่น การใช้เกม การประดิษฐ์ และบูรณาการทักษะชีวิตให้สอดคล้องกับบทเรียน โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล เปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนผู้ปกครองเป็นครู ครูคอยเป็นโค้ช ผู้ปกครองกำกับดูแลลูกหลานที่บ้านอย่างมีทิศทาง บนพื้นฐานของความร่วมมือ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนต่อไป